ละครชีวิตรักนางฟ้าผิดคิวตอนพิเศษ วานตายังคงมีความสุขกับการเรียน ถ้ารู้แบบนี้เธอคงตั้งอกตั้งใจเรียนมาตั้งนานแล้ว ไปเรียนนอกจากจะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นแล้วก็ยังมีหนุ่มๆมาจีบมากมายด้วย เห็นสีหน้าระรื่นของลูกสาวก็อดแซวไม่ได้ ไงเรายายหวานหนุ่มๆมาส่งไม่ซ้ำหน้าเลยนะจ๊ะ นี่ขนาดว่าแม่อยู่บ้านด้วยนะ ถ้าแม่ไม่ได้อยู่ด้วยแล้วก็คงสนุกแกละสินะ คนสวยก็งี้แหละแม่ หัวกระไดบ้านไม่แห้ง ดีแล้วนี่ มีคนมาจีบเยอะๆจะได้มีตัวเลือกเยอะๆ แม่ก็จะได้คัดเลือกเอาไงว่าแม่อยากได้ค่าสินสอดเท่าไหร่ เออ หาลูกเขยรวยๆเหมือนที่นางฟ้ามันหาให้ฉันนี่ชีวิตฉันถึงได้สุขสบายอย่างนี้ไง แม่เห็นแกมีความสุขแม่ก็ดีใจมากนะนางหวาน ขอบคุณมากนะแม่ที่มาอยู่เป็นเพื่อน นี่ถ้าแม่ไม่มาหวานก็คงรู้สึกเคว้งคว้างเหมือนกันนะเนี่ย ไปเรียนกลับมาก็มีคนทำอาหารอร่อยๆเอาไว้รอ แม่ก็คงอยู่ได้อีกไม่นานหรอก ก็คงจะต้องกลับไปดูร้านแล้ว อยู่ต่ออีกสักหน่อยไม่ได้หรอแม่ นะ ฉันคงคิดถึงแม่มากเลยถ้าแม่กลับไทยไปตอนเนี้ย อุ้ย ฉันก็มีงานมีการทำนะยะ เกิดวันหนึ่งพวกแกไม่เลี้ยงฉันแล้วฉันจะเอาอะไรกินล่ะ โอเคโอเค ขี้เกียจฟังแม่บ่น แล้วฉันจะไปเยี่ยมนะ เออ รีบมาด้วยล่ะ แม่เองก็คิดถึงแกเหมือนกัน ก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่แกเกิดจนอายุปูนนี้ แม่ไม่เคยห่างจากแกเลยก็คิดถึง จ้าแม่ หวานจะไป แล้วหวานสัญญาว่าหวานจะตั้งใจเรียนให้จบ เอาใบปริญญาไปให้แม่ดู มันต้องอย่างนี้สินางหวานลูกฉัน หวานตามีความสุขขึ้นมาก นึกได้ว่าเป็นวันเกิดของปลายฟ้าจึงโทรศัพท์ไปอวยพรวันเกิดให้กับน้องสาว สุขสันต์วันเกิดนะฟ้า ขอให้แกมีความสุขมากๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้ความสุขของแกมันจะมากจนล้นอกล้นใจแล้วก็ตาม ฉันก็ยังขอให้แกมีความสุขยิ่งขึ้นไปอีกนะ ขอบคุณมากนะคะ คำอวยพรของพี่หวานนะฟ้าชอบใจที่สุด พี่หวานเองก็เช่นกันนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ขอบใจมากนะ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่แกทำดีกับฉันน่ะ ฉันซาบซึ้งจริงๆ ก็พี่หวานเป็นพี่สาวของฟ้านี่คะ เออ ขอบใจ พี่สบายดีแกไม่ต้องเป็นห่วงหรอก สบายมากๆด้วย แล้วก็ฝากขอบคุณแพทริกด้วยนะที่ช่วยเหลือฉันทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องการเงิน ได้ค่ะ ฟ้าจะรีบบอกคุณแพทริกให้นะคะ เออ ไว้งานแต่งงานแก พี่จะกลับไปก็แล้วกันนะ ช่วงนี้กำลังมีความสุข กับเมืองนอก อากาศเย็นสบายแบบนี้ ดีกว่ากลับไปร้อนที่เมืองไทย เอาไว้แกแต่งงานแล้วพี่ค่อยไปทีเดียว จริงเหรอจ๊ะพี่หวาน พี่หวานจะมาจริงๆเหรอจ๊ะ จริงสิ คนอย่างฉันพูดไม่จริงที่ไหน พี่หวานไม่โกรธฟ้าแล้วล่ะคะ โอ๊ย ฉันไม่ได้รักแพทริกขนาดนั้นหรอกนะยายฟ้า ฉันก็แค่เห็นว่าเขาหล่อรวยมันก็เลยทำให้ฉันตื่นเต้น ได้ยินแบบนี้ฟ้าก็สบายใจค่ะ ฟ้ากลัวว่าพี่จะรู้สึกว่าเหมือนฟ้าแย่งแฟนพี่ โอ๊ยไม่ต้องไปคิดมากหรอกจ้ะ แฟนฉันเนี่ย มีตั้งแต่กิโลแรกจนกิโลที่ห้าสิบยังไม่หมดเลย ปลายฟ้าหัวเราะรู้สึกโล่งอก คุยกับใครเหรอจ๊ะ เสียงหัวเราะดังไปถึงหน้าบ้าน คุยกับพี่หวานนะคะ พี่หวานโทรศัพท์มา เสียงแจ่มใสมากเลยนะคะ เขาเป็นยังไงบ้างอะ ตั้งแต่ผมส่งเขาไปเรียนเมืองนอกก็ยังไม่ได้คุยกันเลย สบายดีค่ะ ฝากขอบคุณคุณมาด้วยนะคะ สำหรับเงินและทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เธอ ผมดีใจที่เห็นเขามีความสุขนะ เขาอยากได้เงินเท่าไหร่ ผมก็ให้ได้หมดแหละ เพราะว่าเขาเป็นพี่สาวของคุณ ฟ้าก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้เห็นพี่หวานมีความสุขสักที หญิงสาวยิ้มมีความสุข หลังจากนั้นเมื่อปลายฟ้าเรียนจบหมอก็ได้แต่งงานกับแพทริก เขาเป็นสามีที่ดีมาก ไม่เคยออกนอกลู่นอกทาง แม้มีสาวๆมากมายเข้ามาในชีวิต แต่เขาก็ไม่สนใจ บอสขาเราออกไปกินข้าวข้างนอกกันไหมคะ ที่แคนทีนของบริษัทรสชาติมันไม่ค่อยดี ผมต้องรีบไปรับภรรยามากินมื้อเย็นครับ คงออกไปกับคุณไม่ได้ อะไรกันคะ ภรรยาคุณน่ะ ตอนเที่ยงแบบนี้ก็ยังมาอีกเหรอคะเนี่ย ใจคอจะไม่ปล่อยสามี ให้มีชีวิตอิสระบ้างเลยหรือยังไง ถึงภรรยาของผม เขาจะไม่ได้มาด้วย ผมก็ออกไปกินข้าวกับใครไม่ได้อยู่ดีล่ะครับ เพราะผมรู้สึกว่ากินข้าวกับคนอื่นมันไม่อร่อยเหมือนกับกินกับภรรยา แหมรักกันจังเลยนะคะ ก็ได้ค่ะบอส วีวีไปคนเดียวก็ได้ หญิงสาวสะบัดหน้าใส่เขา ชายหนุ่มถอนหายใจ เข้ามาทำงานต่างประเทศมาได้หนึ่งเดือนแล้ว ยังไม่มีโอกาสได้กลับไปหาปลายฟ้าเลย เพราะงานยุ่งและงานรัดตัวจริงๆ ทางด้านปลายฟ้าเองก็เป็นภรรยาที่ดี แม้มีหนุ่มๆมากมายมาชอบเธอ แต่หญิงสาวก็ยังปักใจรักกับแพทริกคนเดียว หมอฟ้า ผมมารับคุณไปกินมื้อเย็นน่ะ ไปกันไหม ไม่ไปหรอกค่ะ ฟ้ายังไม่ได้ขออนุญาตสามีเลย นี่หมอฟ้ามีสามีแล้วเหรอเนี่ย ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย มีแล้วค่ะ ฟ้ากับคุณแพทริกแต่งงานกันมาสองปีแล้วค่ะ แล้วเขาก็ขี้หึงมากด้วย ถ้ารู้ว่าฟ้าออกไปกับผู้ชายคนอื่น คงบินแจ้นมาจากอเมริกาเลยล่ะค่ะ แล้วตอนนี้สามีคุณอยู่ที่ไหน อเมริกาเหรอ ใช่ค่ะ สามีของฟ้าเขาอยู่ต่างประเทศ นานๆถึงจะบินกลับไทยมาสักที โหอยู่ตั้งไกล ถ้าคุณเหงาแล้วก็เรียกผมได้ทันทีเลยนะ ผมพร้อมจะมาหาคุณตลอดเวลา ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติที่ดีของชีวิตคู่ค่ะ ถ้าคนสองคนขาดความซื่อสัตย์แล้ว ชีวิตคู่ก็จะไม่มีความเชื่อใจให้กันได้อีก หญิงสาวกลับบ้านเพื่อรอสามี ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะเสร็จงานและกลับมาหาเธอ ที่รัก แพทริก คุณมาเมื่อไหร่ พอประชุมเสร็จผมก็มาเลย ตอนแรกตั้งใจว่าประชุมเสร็จก็จะบินกลับมาเลย แต่ผมกลัวว่าจะกลับถึงประเทศไทย ดึกเกินไปก็เลยกะเวลาไว้ว่าให้เป็นตอนที่คุณงีบกลางวันพอดี ฟ้าคิดถึงคุณ คิดถึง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 ที่สุด ผมเองก็คิดถึงคุณมาก ใจจะขาดอยู่แล้วรู้ไหมปลายฟ้า ทั้งคู่ยังคงรักกันหวานชื่น แม้ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ส่วนหวานตาก็ยังมีหนุ่มๆมาจีบไม่เว้นแต่ละวัน แต่เธอเคยพลาดมาแล้วหนหนึ่ง เธอจะไม่ยอมพลาด ให้ผู้ชายคนไหนเข้าถึงตัวได้ง่ายๆ หวานตา เมื่อไหร่คุณจะใจอ่อนยอมรับรักผมสักที เอาไว้ให้ฉันเรียนจบด็อกเตอร์ก่อนนะไมเคิล นี่คุณกะจะเรียนต่อถึงด็อกเตอร์เลยเหรอ แน่นอนสิ ฉันได้เรียนรู้แล้วว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเรามีโอกาสก็ต้องรีบคว้ามันเอาไว้ ผมรอได้ ถ้ารอได้ฉันก็จะให้โอกาสคุณ คุณสัญญากับผมแล้วนะหวานตา เอาให้รอดก่อนเถอะค่ะ หญิงสาวตวัดค้อนให้ เธอเองก็ชักจะเริ่มชอบไมเคิลผู้ชายคนนี้เข้าเสียแล้ว เพราะเธอดูออกว่าเขาดูมีความจริงใจให้กับเธอ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนางฟ้าผิดคิว ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงตอนพิเศษค่ะ